สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า เอนี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นขิงจ้ะเพื่อนๆ ขิงนี่เพิ่นก็จะที่สุ ซื้อมาปลูกนะจ้ะสุก็ซื้อเป็นหัวแล้วก็หักหัวเพิ่นปลูกจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงหัวงามๆเลยจ้ะ เพิ่นก็เริ่มเป็นต้น ใหญ่ขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ ก็ปลูกก็บ่ยากจ้ะ ไอ้อาศัยว่าดินที่ บ้านย่าเนี่ยเพิ่นจะเป็นลักษณะแบบดินปนทรายจ้ะก็เลยแบบ เพิ่น จะงอกสุกตอนที่สุปลูกสุก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละจ้ะบ่ได้บำรุงอิหยังเลย แล้วก็หักหัวปลูกเพิ่นเป็นหัวอยู่สุก็หักครึ่งปลูกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย แต่ว่าอัตราการงอกก็ จะใช้เวลาจ้ะจะใช้เวลาจักหน่อยเนาะ สุปลูก ถ้าจำบ่ผิดสุปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วบ่เนาะ นี่จ้ะเพิ่นก็เพิ่ม เริ่มจะลงหัว มาบ้างแล้วก็มีต้น ลำต้นขึ้นมาสูงจักหน่อยอยู่จ้ะเพื่อนๆ แล้วบัดนี้เนาะมื้อนี้ก็ จะมาอั่น สรรพคุณของขิงนะจ๊ะเพื่อนๆสุก็ได้ไปหาศึกษาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ต้นเพิ่นเนี่ยก็ จะมีรสเผ็ดร้อนค่ะ ขับลม แล้วก็ ใบนี่จะมี รสเผ็ดร้อนบำรุง แล้วก็แก้ ฟกช้ำจ้ะเพื่อนๆดอกเพิ่นจะมีรสเผ็ดร้อนคือกัน แก้โรคประสาทที่ทำให้ใจขุ่นมัว ช่วยย่อยอาหาร แล้วก็รากเพิ่นน่ะจะมีรส หวานเผ็ดร้อนขม เอ่อ ช่วยให้เจริญอาหารจ้ะแก้ลม แล้วก็ผลของเพิ่น จะมีรสหวานเผ็ด บำรุงน้ำนม แล้วก็แก่นของเพิ่นเนี่ยเอาเอามาฝนทำยาแก้ แก้คันจ้ะ แล้วขิงนี่จ้ะเพื่อนๆก็ เพิ่นจะมีสรรพคุณมากมายจ้ะมีโปรตีน แล้วก็ เฮ็ดให้ร่างกายของเราอบอุ่นเนาะจ้ะ อันสุเห็นแม่ย่าสุอั่น เวลา เพิ่นรู้สึกว่าบ่สบายตัวนะจ้ะเพิ่นก็ จะไปซื้อขิงขิงมาแล้วก็เอามาแบบ ฝานๆเอามาไอ้ ใส่ กับน้ำร้อนจ้ะ มากินกับน้ำร้อนแล้วก็เห็นย่าเพิ่นใส่น้ำผึ้งน่ะจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยเห็นย่าเพิ่นมักกินสุก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งจ้ะ ขิงนี่ไอ้ในอาหารญี่ปุ่นส่วนมากเพิ่นก็สุก็มักไปกินตามร้านซูชิเนาะจ้ะเนาะ ร้านขายปลาดิบเนี่ย เพิ่นก็จะมีขิงดองเป็นเครื่องเคียงให้เราจ้ะ เพิ่นจะวางไว้เทิงโต๊ะเลย ให้เรากินไอ้กับไอ้ปลาดิบจ้ะเพื่อนๆเนาะ เท่าเท่าที่สุไปหากินตามร้านอาหารญี่ปุ่นจ้ะ เพิ่นก็จะมีมีขิงดองมาให้บริการลูกค้านำจ้ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยจ้ะก็เพิ่นมีประโยชน์หลายจ้ะเพื่อนๆ คือเรากินผักทุกสิ่งทุกอย่างนี่เรากินให้เป็นยาจ้ะ จั่งขิงเพิ่นก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สมุนไพรหรือเป็นผักที่ตามครัวเรือนเราก็จะต้องมีติดไว้จ้ะเพื่อนๆเนาะ เพื่อร่างกาย จากขิงก็นำมาทำอาหารได้หลายอย่างจ้ะเพื่อนๆ จั่งขิงอ่อนจั่งซี้เนาะ ก็เอามากินเป็นผักสดก็ได้จ้า หรือจะเอาขิงมาผัดใส่หมูกับถั่วงอกก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ สุก็มักกินอยู่เดะ แล้วก็ใส่ในแกงเนาะจ้ะเนาะ ใส่ในแกง แล้วก็เฮ็ดเป็นอาหารหวานก็ได้ เช่นน้ำขิงที่สุเว้าหว่างกี้เนาะ อั่น ย่าสุเพิ่นมักกิน เอาขิงไปซอยซอยแล้วไอ้ต้มก็ได้ ต้มแล้วก็ใส่